ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นใคร มันไม่มีตัวตน มันหลอกหลอนผม ไปทุกที่ ผมกลัว ผมเฝ้ามองหามันอยู่ตลอด ผมทำอะไร มันก็ตามมันหลอกหลอนผม ผมไม่ไหวแล้ว ผมกลัว กลัวเหลือเกิน กลัวเหลือเกิน ไม่ว่าผมจะทำอะไร จะไปที่ไหน มันก็ตามผม หลอกหลอนผมทุกที่ ตัวผมตลอด ไม่เคยห่างหายไปไหน ผมกลัว กลัวเหลือเกิน กลัว กลัวเหลือเกิน
กลัวอะไร ก็แค่อยากให้ดื่ม Woody C Lock เครื่องดื่มวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศไปตาม